Get your hands up.
นี่ นายน่ะหล่อมากใช่ไหม เจ้าชู้นักเหรอ คิดว่าตัวเองหล่อ ทักใครทีละสี่ห้าคนโดยที่เขาเป็นเพื่อนกันก็ได้อย่างนั้นใช่ไหมฮะ คนอย่างแก มันต้องเจอ เจอ
งี้งี้งี้ต่อยแม่งเลยไอ้เต้าน่ารัก ยำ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 นั่นจับพึ่งยำยำยำเออฝุ่นเกาะเยอะฝุ่นเกาะเยอะเลยเฮ้อก็จีเฮ้ยเดี๋ยวก็เจอดีหรอก
แอวลันปัดลันปัดลันปัดแอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงแอวมันลัน เสียงดัง
Here we go.